ข้างนี้เราคู่ ข้างนี้บ่
โลกไปนี่ว่านนี่
ท่านโทษนี่คือจะโตโลกท่านที่เนาะ
วันนี้เราจะไปดูถ้ำกันนะ มี โยมพ่อโยมแม่แล้วก็คุณครูนะ <coughs> ในถ้ำที่นะ
ก็มีค่อยเชื่อเนาะ
ครูบาอาจารย์หลายท่านนะเคย มาจำพรรษานะ ทางค่อนข้างจะรกนะเพราะว่า ไม่มีคนมานานแล้วนะ แต่ก็ยังมีนะมีคลอง มีทางเดินที่เคยไปนะ
ฟ้ามันค้างนั่น
สมัยแต่ก่อนก็ คนเดินบ่อย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครมาแล้วนะ
โซ่โซ่ โซ่ยางคือบ้านเฮาฮ้อง
มาอย่าง เพื่อมาอย่าง
ฮ้องโซ่คือแล้วยางใช่ไหมใช่
ป่านี้ก็สมุนไพรเยอะนะถ้าคนไหนที่รู้จักสมุนไพร ก็มาหาเก็บ เอาไปตากแดดต้มทานได้นะ
โอ้น้องเลี้ยง
ในป่า
รับรองเล่าคน
ภูผาเมยนะภูผาเมย
อืม
ท่านไหนที่ไม่รู้ก็
กวาง
กำลังยกเหลือง
<laughs>
เดี๋ยวนี้บอก
คือว่านชื่อไว้เจ้าถ้าเอาต้นง่ายมันก็ง่าย
กำลังกำกำลังโง่เถลิงโอ้
เรื่องกำลังยกเหลือง
เคยได้ยินซื้ออยู่ภาคนี้นะ
เรื่องอยู่กอง
อันนี้ต้น
ต้นมะเถลิง
โอ้กำลังโง่เถลิง
กำลังวัวเถลิงนะท่านว่านะ
ต้น ต้นง่ายมันต้นน้อยนั่น ข้อนี้คือข้างฟ้ามันเลยที่เดียว
ก็อาศัยมา
ที่เดียวก็พวกข้างฟ้า
ดูสมุนไพรด้วยนะ
ฟ้าน้อย ที่
โอ้
มีต้นสมุนไพรทั้งนั้นนะทุกท่านนะ
อาหารน้อยน้อยน้อย
แต่เราไม่รู้จักนะ
น้อย ตัวใหญ่มันก็เดินกับเดินกับหาแล้วก็
ก็ดูนะกำลังอย่างนี้
กุ๊กเลยสวะ
เดินน้อยเนื้อเดินช่วยได้ เดินโต้
อืม
ต้นมะขาม
ต้นมะขามแต่ไม่เหมือนต้นมะขามเลยนะ
อาจจะไม่ได้โค้
มะขามสมุนไพรทุกท่านนะ
เป็นครูบาไปก่อน
ฮะ
มันลงคุณบอก
แล้วมีมานำจริง
มาอายุนะ
เขาบอก นี่ว่าโลกป่าเอาไปดูแสนไปแสน็
ก เรียนรู้สมุนไพรไปด้วยนะ
หาเยอะให้เดิน
เข้ามา
ทุกข้อนี้ให้เดิน
ตอนนี้บอกเขามาให้แดง
โอ้ทำไมเจ้าทางนี้หากระที่ทางนั้นหาเราเดิน
แต่นี่ก็เป็นปลาเห็ดด้วยนะท่านนะเห็ดแดงนะ เห็ดแดงใหญ่เห็ดแดงกอนะ
หาได้สองท่าให้เดิน
แต่ก่อนก็ไม่รกขนาดนี้นะทุกวันนี้ ไฟ
ข้อนี่ละต้นไม้
ไฟป่าไม่ค่อยเกิดนะก็เลย สมบูรณ์
ที่จะป้าอยู่มาป้าพ่อพ่อจะป้าพ่อ ขอให้เดินพ่อ
เขาไม่มาหาเนาะ
ขอให้เดินพ่อให้เดินพ่อไม่เอาแต่ต้นพ่อไม่ได้ ไม่มีมันนี่ไม่ได้นี่ แต่ว่าตามต้นนี้หลาย
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนึงนั่นเดี๋ยวไปถึงทางลงถ้ำก่อน เนี่ย เออ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ยังอยู่เลาะนะ ริมริมหน้าผาอยู่นะ แต่ก็ยังแถวนี้ก็ยังเป็นป่า อย่างอุดมสมบูรณ์นะต้นไม้แต่ต้นไม้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ มาเดินทางหาทางลงไปหน้าผาเนาะไปดูถ้ำ ถ้ำถ้ำหลวงพ่อดานะที่ ท่านเคยมาจำพรรษาหลายปีแล้วแหละเนาะ ตั้งแต่นะโยมพ่อท่าน ยังเป็นหนุ่มอยู่นะ ก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วแหละ ก็ติดตามกันมาเรื่อยนะคุณครูก็ยังเดินตามหลังมา
มากแล้วแดงๆนี่ครับ หมากอะไรแดงๆ
มะกำปู
กินได้ไหม
กินได้กินได้ ก็เดินไปเรื่อยๆนะ ก็มีนะพวกนี้เป็นต้น ต้นสารนะคล้ายๆหวายนะแต่ไม่มีหนามนะพวกนี้ รสชาติก็ขมๆเหมือนกันนะ ชาวบ้านก็มา เอายอดไปแกงทำอาหารโอ้ น้ำมัน
ภาษากลางห้องต้นกระจัง
ต้นกระจังบ่
ต้นจัง
เราอยู่นี่ก็ลมไม่พัดนะท่านนะลมเข้ามาไม่ได้ ถึงจะอยู่ อยู่ตรงริมหน้าผาก็จริงนะแต่ลมพัดเข้ามาไม่ได้ ต้นไม้ค่อนข้างจะทึบนะ ค่อนข้างจะทึบ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงทางลงแล้วมั้ง ฮอดแล้วบ่ ยังไม่ถึงนะ เดี๋ยวไปดูทางก่อนนะ สำรวจทางก่อนนะว่าใช่ทางลงหรือเปล่า
คือสั้นแห้ง
ข้างข้างนี้ข้างหน้านี่ก็เป็นหน้าผา
เป็นแต่สั้นที่ดีแท้
นะก็มาด้วยกัน
ต้นขอนแคน ขอนแคนขอนแคน ขอนแคน ต้นขอนแคน
ตอนนี้ก็หาทางลงถ้ำ มาได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ เดินสำรวจมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ลงมาจนถึงท้ายถ้ำแล้วนะ เดี๋ยวจะนะถ่าย ถ่ายดูบรรยากาศนะรอบๆบริเวณทางที่เดินผ่านมาแล้วนะ อันนี้เดินลงมามาเยอะแล้วนะ ตอนนี้จะถ่าย ให้ดูตอนทางขึ้นไปเนาะ ก็เดินสำรวจดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะ อันนี้เราอยู่ข้างล่างผาคอยนะทุกท่านนะ ดู จากต้นไม้ต้นโบนโน้นเนาะมองไม่เห็นนะ นี่เราอยู่ชั้นล่างนะลงมาจาก เลาะเดินเลาะลงมาตรงหน้าผานะ พอดีมีทางลงนะ ก็จะเดินเข้าไปดูถ้ำแกลบอีกถ้ำหนึ่งนะ ท่านที่มีทาง พระธุดงค์ท่านมา มาอาศัยนะมา จำพรรษาอยู่ในถ้ำนะ นี่เป็นบรรยากาศใต้ถ้ำนะใต้หน้าผานะ ก็ป่าก็เป็นป่าไม้โปร่งนะทุกท่านนะ ไม่รก ทางก็เดินสะดวกนะ ก็น่าจะมีคนมาเรื่อยๆอยู่นะ ก็เห็น รอยคนหักไม้หักอะไรนะ นี่เป็นข้างล่างหน้าผา แล้วก็จะเดินขึ้นไปดูเดินไปเรื่อยก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะ <coughs> ข้างล่างเดินง่ายนะแถวนี้นะไม่ชันเหมือน ทางลงไปตัวนั้นนะแต่ทางลงมาก็ ค่อนข้างจะชันนิดนึงนะ แต่พอมาถึงแล้วก็ ก็ถือว่าเดิน สะดวกนะทางไม่ชัน เดินเลาะๆหน้าผามาเรื่อยๆนะ หน้าผาที่เราเดินมานะ ข้างบน อันนี้เราอยู่ข้างล่างนะ อยู่ตีนเขาตีนหน้าผานะ ทางขึ้นก็ไม่ชันเท่าไหร่นะก็เอียงๆเลาะขึ้นไปตาม ตามขอบของหน้าผาหน้าผาก็ไม่ไม่ได้ลึกเท่าไหร่ตัวนี้นะ ก็ลาดลงไปเฉยๆนะ เส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่ ท่านเดินลงไปบิณฑบาตนะ โอ้ตรงนี้ก็มีทางลงมาด้วยนะ มี คนทำไม้ปีนต้นเสาลงมานะปีนต้นไม้ลงมานะ ถ้าเป็นบันไดหรือเขาขึ้นไปหาผึ้งหาอะไร ก็ไม่แน่ใจนะ บนหน้าผา สูงสูงโน่นนะ ข้างบนหลังถ้ำนะ อาจจะมองไม่เห็นเนาะ หน้าผาสูงมากเลยนะ ข้างหน้าก็จะเป็น เป็นเพิงพักเป็นถ้ำแล้วก็ มี ญาติโยมนะมาทำเป็นที่พักนะ เป็นเพิงมุงสังกะสี ข้างในก็จะมีถ้ำนะ ตรงหน้าผานะข้างในก็เป็นถ้ำ ก็เป็นที่พักสำหรับนะ พระธุดงค์นะก็บอกห้ามส่งเสียงดังนะ ก็มีแบตเตอรี่มีอะไรนะ ก็ทำเป็นเพิงให้อยู่ให้อาศัยนะ นี่ก็เพิ่งคงลงมาครั้งแรกเหมือนกันนะ ถ้ารู้ก็น่าจะลงมานานแล้วนะ น่าจะท่านจำพรรษา ก็น่าจะสองปีที่แล้วนะ นี่ก็เป็นห้องพักนะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ ไหนนะมืดนะเดี๋ยวเปิดแฟลชดู ข้างในเป็น ถ้ำเล็กๆนะก็มีเครื่องบริขารแต่ก็ ปวกอะไรกินมาแล้วนะก็มี มีตุ๊กแกด้วยนะท่านนะมีไข่ตุ๊กแก ตุ๊กแกก็น่าจะแอบอยู่ ข้างหลังผ้านะ เป็นห้องข้างในนะ มีเครื่องข้าวของเครื่องใช้แต่ท่านไม่ได้อยู่แล้วนะ ท่านไปจำพรรษาที่อื่นนะ นี่ภายในถ้ำนะ นี่ก็น่าจะเป็นผ้าเป็นอะไรนะ นะก็มีห้องพระนะ แต่แกลบไม่อยู่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ อันนี้เป็นหิ้งพระนะ นี่ก็เป็นแท่งศิวลึงนะท่านนะ เรายังหาที่บอกว่ามีแกลบออกมาไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ก็มีรังแตนเยอะเลยนะท่านนะ ห้อยแต้มเลยนะ แต่ตัวเขาไม่อยู่แล้วนะ นี่ก็เป็น ถ้ำเล็กๆเนาะข้างใน แล้วก็ต่อเป็นเพิงไม้ออกมา <coughs> ก็น่าจะ ญาติโยมก็ไม่น่าจะไม่มีใครมาเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นหน้าผานะ ขึ้นไปข้างบนนะ ก็ได้จะพานะขึ้นไปดูทางที่เราลงมาเนาะ จะได้ให้ท่านอื่นลงมาด้วยนะท่านอื่นยังไม่รู้จักนะ เขาไปทางอื่นกันหมดนะ ทางลงมาก็เลาะเลียบลงมานะ หน้าผาก็มีรากต้นไม้เนาะ สวยๆลงมา <coughs> บรรยากาศดีมากไม่ร้อนนะทุกท่านนะ นี่ก็มีน่าจะเป็นทางลงอีกทางหนึ่งนะ แยกลงไปข้างล่างนะ แต่ทางขึ้นหลังเขาขึ้นไปตรงนี้นะ ขึ้นไปหลังเขา ก็เลาะตาม ผนังหน้าผานะ บรรยากาศ ก็ค่อยๆเดินไปนะ เดินไวเดี๋ยว ภาพไม่ชัดเนาะค่อยๆเดินไป อาจจะได้ยินเสียงรถนะเพราะว่าชาวบ้านเขา ทำไร่ นะอยู่ข้าง ข้างใต้เขามันจะเป็นสวนของชาวบ้านนะ ผนังถ้ำ ก็จะเดินเลาะมาเรื่อยๆนะ ลงมาครั้งแรกเหมือนกันนะแต่ก่อนมาลงมาไม่ถึงนะ มีต้นนี้ด้วยนะเขาชาวบ้านเขาเรียกต้นตาลนะ ตาวป่านะ มีอยู่ต้นเดียวนะแต่ออกลูกอยู่สงสัย จะเป็นตัวผู้หรือมั้งนะถ้าเป็นตัวเมียน่าจะมีลูกเขาเยอะ ทางเดินเลาะมาโอ้บรรยากาศดีมากทุกท่านนะ ดีกว่าถ้ำแกบอีกที่เรา ไป นอนอีกนะฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้สวยงามมากเลยนะ เพียงแค่ ทางลงมาค่อนข้างจะลำบากก็แค่นั้นเนาะ แต่พอลงมาถึงแล้วก็โอ้โหข้างล่างสวยงามมากเลยนะ เราก็เดินหาอยู่นานนะ ไปถ้ำที่ว่าจะไปตอนนั้นไม่เจอนะไม่ถ้ำหนึ่ง นี่เป็นผลไม้ป่านะท่านนะ ลูกเล็กๆนะ รสชาติคล้ายๆต้นหมากเม่านะ บรรยากาศ ตรงนี้ก็เหมือนจะมีทางลงอีกนะแต่ ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะ อืม บรรยากาศดีมากนะข้างล่างก็เป็นป่า ก็น่าจะลงไปได้อยู่นะ แต่ต้องระวังนิดนึงนะ มันจะขึ้นมาถึงทางขึ้นแล้วนะ ที่เราเดินลงมา ตอนถ่ายกดถ่ายแล้วแต่ว่ากล้องมันไม่ติดนะ ก็เลยถ่ายขาขึ้นนะขาลงไม่ได้ถ่ายนะ ก็ใกล้ๆกันนะ ที่มาด้วยกันก็อยู่ตรงนี้นะเขาไม่รู้ <laughs> เขาไม่รู้ทางนะ ก็เลยไม่ได้มาเลยลงไปดูคนเดียวนะ อยู่เตอร์พุ่นกูบาลงไปเบิ่งเตอร์พุ่นนะโอ้ยยังกูรี่อยู่พุ่นแล้ว โอ้มันเป็นถ้ำจะเจออยู่พุ่นนะ ที่อยู่ด้วยกันนะ ทางอ้อมไปพุ่นละลงมองเฮาอยู่พุ่นมา ว่าถึงทางขึ้นนะ
นั่งนี่ก็ได้นะนั่งตรงกลางกลางนี่
คือเขาอันนั้นไว้ซื้อนี่เนาะ
เออ
มองนี่ถึงบ่ก่อนพี่
ปิดทางไว้
มีทางลงเนาะ
อืม
เขาน่าจะเอา
ถึงอยู่บ่ ที่นี่ถึง
ต้นไม้ไว้นะ
บ้านลูกไปไปแป้นที
นิยมที่มาด้วยกันนะ โยมแม่นะ
อืม
กำลังถ่ายคลิปอยู่นะ
เดี๋ยวไม่ถึงครับ
ตัวนี้ก็ทำบันไดอยู่นะ
ถึงอยู่บ่อันนี้ไก่อยู่บ่ทำลงไปนี่นะ
มีมีมีคือคือเจ๊
ใหญ่อยู่
อู้ยไปเบิ่งรถเบิ่งรถ
ใหญ่บ่
ก็มีง่ายไปเลย
งามกว่านี้บ่
ก็มีง่ามแบบนี้แหละ
งามบ่
แต่มันเป็นถ้ำเด้ นี่คือทางขึ้นน่าจะเสร็จแล้วนะ ทำทางขึ้น ไปข้างบนนะ มันจะชันแถวนี้แหละเนาะ ทางที่มันชันก็เป็นแถวนี้ นะ ก็มาสุดแถวนี้เนาะ การเดินถ้ำนะสำหรับคลิปนี้ก็นะคงจะพอแค่นี้นะเพราะว่าคลิปค่อนข้างจะยาวนะก็ดู ทำทางขึ้นอยู่นะ ก็ อี พี นี้ก็ขอ พอแค่นี้ก่อนนะทุกท่านนะ เดี๋ยวจะทำเป็น อี พี หน้านะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมมาจนจบคลิปนะขอเจริญพร